รอบที่สิบครับ มาแล้วสองนะครับ โอเคครับผม ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง Fanta TH นะครับ อยู่กันในเกม raycityrebirth วันนี้นะผมจะมาวิ่งเพชรดำนะครับ มีคนแนะนำมาให้วิ่งตัวนี้บอกว่าออกดีนะครับ เป็น พี ซี ชื่อว่าโค้ดมุนผู้แข็งแกร่งนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าหนึ่งชั่วโมงพร้อมกดใบ จะได้เพชรดำกี่เม็ด นี่นะใบผมก็เตรียมไว้แล้วผมเปิดนี้ก่อนเลย ผมดูว่าหนึ่งชั่วโมงมันออกดีหรือเปล่าตัวนี้แนะนำผมมา ผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะตัวนี้นะไม่เคยวิ่งเลยด้วย แต่ แนะนำมาไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะ <laughs> โดนหลอกว่าไม่รู้นะ ผมก็จะวิ่งชั่วโมงนึงอะ ว่า มันออกดีหรือเปล่า แต่แต่ได้ข่าวว่าถ้าเวลสี่สิบสองแล้วนุกเพชรดำมีทุกตัวนะครับ ลองลองดูตัวนี้ก่อน ว่าออกดีหรือเปล่าตัวนี้ <coughs> ไม่เคยวิ่งเลยว่าตอนนี้ ผมไม่เคยวิ่งเลยแต่ว่าตัวนี้มัน มันวิ่งลายไหนผมก็ไม่เคยอ่ะ พอเห็นโบสองร้อยมาผมก็จัดให้เลย อันนี้ก็ เรทเอ็มตอนนี้ก็ เลย เรทเอ็มตอนนี้ก็ สิบสามจุดสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์แปด อืมผมก็ วิ่งให้ดูเลยถึงชั่วโมงเต็มเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้จะคุ้มไหมเพราะตัวที่แล้วผมวิ่งไปเกลือมากเลยไม่ตกสักเม็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่า คุ้มหรือเปล่ากับหนึ่งชั่วโมงที่เราเสียไป มาดูกันนะครับถึงแล้วนะครับ อย่าลืมกดใบนะครับผมกดใบก่อน ปั๊บ ฮึบ โอ้ ยังไม่มานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตัดรอบ ให้นะครับว่าหนึ่งชั่วโมงได้เลยผมตัดไปเลยนะครับ let's go รอบที่สองนะครับ โอ้ไม่มา รอบที่สามนะครับ เพี้ยไม่มานะครับ รอบที่สี่ครับเปี้ยงไม่มาว่ะเฮ้ย รอบที่ห้าครับ เฮ้ยมาแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นครับโยนนะครับสปอยเลอร์หน้า เลดจัด รอบที่หกครับ ไม่มานะครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาดีกว่า มารอบที่เจ็ดครับ เพี้ยไม่มาว่ะ รอบที่แปดครับ ไม่มา รอบที่เก้าครับ ไม่มา รอบที่สิบครับ มาแล้วสองนะครับ รอบที่สิบเอ็ดครับ มาดูกันเฮ้ยได้สปอยได้ฝาอะไรอะหลังคา โอเค รอบที่สิบสองนะครับ ไม่มา รอบที่สิบสามนะครับ ยังไม่มา รอบที่สิบสี่นะครับมาดูพัวไม่มา รอบที่สิบห้านะครับ เพี้ยโอ้ยมา รอบที่สิบหกครับ โบ๊ะไม่มาแต่หลังคามาแทน โอ้โหมาครับรอบที่สิบเจ็ด รอบที่สิบแปดครับ ไม่มา รอบที่สิบเก้าครับ อุ้ยเครื่องสาม รอบที่ยี่สิบครับพัวไม่มา รอบที่ยี่สิบเอ็ดครับพัวไม่มา รอบที่ยี่สิบสอง พัวไม่มาครับ รอบที่ยี่สิบสามครับเพี้ยไม่มา รอบที่ยี่สิบสี่ครับพัวมานะครับสองเม็ด รอบที่ยี่สิบห้าไม่มา เต็มอีกรอบ ที่ยี่สิบหกนะครับมาดูกันว่าตกหรือเปล่าฮึบไม่มาครับ โอเคครับน่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับเหลือสามนาทีใบละสามนาทีครับ ขับโบสองร้อย รอบสุดท้ายนะเดี๋ยวผมวิ่งเลย มา ตัวนี้ถามว่าตกดีไหมครับตกก็ได้หกเม็ดครับแต่ได้ เขาเรียกว่าไงอะมุกดำมาสามกล่อง เนี่ยครับก็ มีคนแนะนำมาแต่ว่ามันก็ถามว่ามันวิ่งตกยากไหมก็ถือว่าตัวผมซวยก็ได้ครับหกเม็ดถือว่าค่าใบไปครับ โยนเครื่องโยนอะไรมาผมได้ประมาณห้าแสนอยู่นะ ถึงว่าสามแสนกว่า ตัวนี้เครื่องตกไม่ค่อยดีนะครับมัน เครื่องตกไม่ค่อยดีครับ ถ้าใครเดี๋ยวผมจะได้เขาเรียกว่าไงอะ เดี๋ยวไปสรุปตอนตอนตอนจบรอบนี้ดีกว่าโอเค ผมวิ่งกันแล้วกัน ถ้าใครมาดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปปืนปืนปืนรอบท้ายขอตกหน่อยเฮ้ยเพื่อน อืม รอบท้ายจะมาหรือเปล่า จะได้สปอยเลอร์หน้าเดดยาร์ดมาผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะแต่มันอยู่ตลาดได้เจ็ดหมื่นอะ ในตลาดอะ ได้กี่บาทก็ไม่รู้โดนช็อปได้เจ็ดหมื่น หรือว่ามันแพงตรงเดดยาร์ดตัวนี้ ผมไม่รู้ราคาหรอกในตลาดเท่าไหร่ เรามาจบนี่เรามาดูสรุปกัน ปรับก็เริ่มหมดยางก็แตกโอ้ยตายแล้ว โอเคครับถึงแล้วครับ รอบที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตกไหม ฮึบไม่มานะครับยี่สิบเจ็ดรอบได้มาหกเม็ด สรุปเลยครับยี่สิบเจ็ดรอบครับเพราะว่าผมเก็บมุกไว้สองกล่อง เนี่ยมันจะได้ สองกล่องกับ สองกล่องกับเพชรดำ หกเม็ดแล้วก็ได้ สปอยเลอร์หน้าของเลจาร์ดมานะครับ โยนในช็อปได้เจ็ดหมื่นแล้วก็ได้ เนี่ยโยนมาได้สองหมื่นเดี๋ยวผมไปดูในตลาดว่าราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะ เดี๋ยวไปดูราคาใบก่อนเลยว่า ราคาใบตอนนี้เท่าไหร่ราคาใบอยู่ที่หกแสนนะครับผมได้มาหกเม็ด หกแสน ผมวิ่งได้โยนได้ประมาณสี่แสน เหลืออีกเดี๋ยวไปดูเพชรดำก่อนเพชรดำราคาตอนนี้เท่าไหร่ เพชรดำเพชรดำอยู่ที่แสนแสนสามนะครับหกเม็ดก็เกือบเกือบเกือบแปดแสนนะครับก็ถือว่าโอเค แล้วก็มุกไข่มุกดำเหรอมุกดำกล่องนึงก็เก้าหมื่น เก้าหมื่นได้ประมาณเกือบกับสามกล่องก็ตีไปเลยสองแสนสามแสนก็เป็นเท่าไหร่ เอ็มกว่าละ เอ็มกว่าเดดยาร์ด จะดูเดดยาร์ดนะครับ เดดยาร์ด เดดยาร์ดสปอยเลอร์หน้าเดดยาร์ด อู้เป็นแสนอยู่นะครับ หนักแสนอยู่ครับ แสนกว่าแล้วก็ตัวนี้อะไรอะ หลังคา หลังคาเป็น เอ็ม เลยเหรอ สอง เอ็ม กว่านะครับ บอกเลยครับ หก เอ็ม ครับ ถ้าขายออกนะผมก็ไม่รู้ราคา เราผมขายแล้ว เอ็ม เก้า แล้วกันลองดูดิ โอเคครับ ก็ตามนั้นครับ ก็ได้ ราคาก็เนี่ยนะครับ ถือว่าคุ้มไหม ถือว่าโอเคครับ ไม่ไม่เจ๊งเหมือนคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วไม่ตกสักเม็ดครับ นี่ครับ เอ็น พี ซี ก็ชื่อว่าโค้ดมุนผู้แข็งแกร่งนะครับ อืม ก็เวลสี่สิบสาม อยู่เมืองสี่สิบนะครับ อยู่ตรงนี้ออกเท้ามาลงล่างมาปุ๊บเจอเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ จุด นี่นะครับ ก็ ตัวนี้เลย ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รอบนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ โอเค ก็ ไม่เจ๊งแล้วกัน ถือว่าไม่เจ๊ง ถือว่าเท่าทุน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องแฟนต้าด้วยนะครับ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะไปลุยอะไรกัน โอเค ก็ถ้าใครอยากคอมเมนต์ อยากให้ทำนู่นทำนี่อะไร คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะหามาให้ว่า มันได้จริงหรือเปล่า หรืออยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่อย่าด่ากันนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ